ยกมือขึ้น ใครที่มีผัวยกมือขึ้น
ให้มันสุขใจ เด้อถ้าผมฟัง
โถยละ ลุงพันธุ์ก็เต้น ลุงพันธุ์ก็เต้น ลุงก็เต้น เอามาดิ ไม่เห็น เอายังมางานนี้ไม่เสร็จแล้ว ฟังได้เหรอ โอ้ มา เข้าใจ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกนะคะ งานนี้มันจะเสร็จไหมคะเนี่ย
ใครอยากมี
ทั้งสี่ตัว
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอโทษมาอีกแล้วเมื่อลุง รับมันเสีย รับมันเสีย
เต้นขนาดนี้น้องๆ ลงไปพักเลยลูก ให้แดนเซอร์สวยๆ ลงไปพักก่อน ดูไม่สวยมั่งดีกว่า
โอ้ย นี่ก็สวย
มาเมื่อไม่ไปน้ำปลาอะไร
สวยแบบธรรมชาติเว้ย
ธรรมชาติลงโทษอะเด็
บ้า น้องโบไปบูลลี่เขา
อ่ะ เรียงแถวหน้ากระดาน อีพวกคนสวยทั้งหลาย
เอ้า แดนเซอร์ส่วนตัวเรียงแถว เรียงแถว
แป๊บก็น่าดูเลย
มา ไอ้พวกคนสวย
เดี๋ยวจะดูซิว่าสี่ตัวนี้ใครเด่นสุด
อีตัวนู้นเดินไปทำอะไรวะน่ะ
เติม เดินไปเติม เดินไปเติม
แป๊บใหญ่ เตรียมตัวนะ โอ้ย พี่ต้น พี่ต้นจะตบรางวัลคนไหน
อีดอกกลัวปิ้น เลือกเลยนะ เดินไปแป๊บ
ใครไม่มีผัว ขอเสียงหน่อย ใครไม่มีผัว ขอเสียงหน่อยเร็ว อย่าได้แลเหลว เร็วอย่างไร มาเต้นหน้าให้มันสุขใจ เฮ้ย ตัวนี้เป็นลมบ้าหมูป่ะวะเนี่ย อย่าให้อย่าด่า นินทาลูกเรา ขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะ ยังรักลูกผัวตลอดเวลา เพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย เหตุการณ์หลายๆ แล้วเมื่อยตายแน่ๆ มันมีทางแก้ ก็คือสุขสันต์ ยกก่อนจากเป็ด จังเคยออกอาการ สุขบ่เบื่อห กัน มาเด้อมามวน ชมรมผัวเผลอนำกัน มาเด้อมา อาจารย์สัญญาครับ ใดๆ ก็ตามแต่คุณมาดูเพื่อนคุณด้วยนะครับ
ทำไมฮะ
หลับไปแล้ว
โอ้โห กับเสี่ยโจบิ๊กคาร์ฮะ
เดี๋ยวตกเวทีนะพี่ต้น กลับมา
เฮ้ยพี่ พี่โบ
ว่าไง
นายกสมาคมแดนเซอร์แห่งประเทศไทยนะเว้ย
กูกลัวร่วงเวทีจังนายกมึงเนี่ย
โอ้โห
อย่าเต้นแล้วเร็ว
อย่าไป
เอาแล้ว ตอนนี้นับดาวกำลัง
ดอนนี้มันสูง
อยู่นะคะ เติมมาเต็มที่ เอาแล้ว มาวะ มาวะ ลงให้เต็ม ลงให้เต็ม มา มา ยายแหลมอีตอนสาวๆ ผมยาวตากลมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้วัยปีพอดี พอทุ่มตรงแต่งองค์เยื้องกาย ชักแถวเรียงรายมาไปดูของดี พอลมหนาวพัดมายามราตรี ยายแหลมโสภีก็ออกมาเทแทนรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งพาและเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำ แกสู้ทนทำเจ็บงำมาหลายปี พอทุกคืนละต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงละให้จังหวะดีๆ มายักย้ายละสายเอวก็มี สายทีขวาทีกันคือละเกกะตัง เอาแล้ว โอ้ โอ้ เบลล่า โอ้ละนาย ไปลวนลามตากล้องพี่ทำไมเนี่ย
โอ้ย เบลล่าพูดถึงจุดด้วย
อีนี่นี่หลายแล้วเนี่ย เตรียมตัว บัดนี้ยายแหลมแกเหลา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง เลี้ยวคอยนั่ง พัดมีเอาใจหมดแรงนะ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจ้ว แววสะใจ ถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง อยากจะถามสักคำ กลับบ้านไปเนี่ยชุดเนี้ยจะซักหรือทิ้ง โอ้โห เอวดีเหลือเกินแม่คุณเอ้ย ระวังมันเตะเอานะ วันนี้แหลมแกเหลา ผมยาวและสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงก็รัง มีลูกคอยนั่งละพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจ้วแววสะใจ ถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ขอบคุณแดนเซอร์ของพี่โบด้วยนะคะ น่ารักมาก ไป อยู่บางโพก็จะกลับบางโพ เคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ เจ๊เขียดมาดุกซิ อยู่บางโพคิดถึงบางโพ เคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้ย โอ้ย คิดถึงบางโพ
โอ้โห สกล สกล
อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้ อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุข อยู่บางพลัดพัดพาสนุกมันหงิดมันหงุด ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื่อแล้วก็มือไม้อ่อน อยู่บางซอสาทรไม่โก อยู่บางใหญ่แล้วไปบางโคไม่เหมือนบางโพ ไม่รู้เป็นไง อยู่บางนาเพื่อนลากันหมด อยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่ อยู่บางรักไม่มีรักใคร อยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่ อยู่บางพลีก็เถียงกับแม่ อยู่บางกรวยก็เลี้ยงคนแก่ ถ้าจะแย่ต้องกลับบางโพ โอ้ย โอ้ย คิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิท คิดถึงพี่นิดก็ที่อยู่ข้างบ้าน บวชพี่ชายยังไปร่วมงานร้องรำกันลั่น สี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนาน ทิ้งบ้านฉันเลยไม่โก กลับบ้านแล้วไปสาวบางโพ โอ้โห โอ้โห มันโกจริงๆ
แดนเซอร์ชายจากดีพีแมน
โอ้ย คิดถึงบางโพ
ไอ้โจ โชว์ตัวไอ้น้อง แดนเซอร์ชาย
อุ๊ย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 
เฮ้ยเฮ้ยไลฟ์สดใจเย็นเฮ้ย
เนี่ย เขาบอกว่าสวยๆ ไม่ได้แดก แปลกๆ เอาไปแดกหมดเลย
ไม่จริงหรอก
ไป ลงไปได้แล้ว อิ่มแล้วนี่พวกเธอ อะไรนะ
อะไรนะ
เจ้าภาพไม่ติ๊บไม่ลงซะด้วย
อ่ะพี่ยาฮะ ช่วยเอาตังค์มาให้อีนี่หน่อย มันจะได้ลงสักที เฮ้ยอี
เออ เออ ไม่ได้ติ๊บไม่ลงด้วย อันนี้ เปื้อนหมดแล้ว ทิ้งเลยไม่ต้องซักแล้วนะลูก ไม่น่าจะซักออกแล้ว พี่ต้นว่าไง เหล้าหมด เหล้าหมดอะไรเหลือตั้งครึ่งกลม
พี่โบ ผมดูทรงแล้วตาต้นน่าจะนอนบ้านวงอะคืนนี้
นอนนี่อยู่แล้ว รองเท้าหายแล้วแป๊บเดียว
โอ้โห
อ่ะ รักข้ามคลองอ่ะ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวขอบคุณน้องๆ แดนเซอร์ส่วนตัวของพี่โบด้วยนะคะ เออ ยกเลิกสัญญาแล้วตอนนี้เลย ฉีกสัญญาเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ได้ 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 ขอบคุณค่ะ
อยากฟังโจแอนร้องเพลงค่ะ
รักข้ามคลอง
โอเค มึงจะเดินตามไปไหนเนี่ยผม
โอ้ย ขยันซะด้วยนะ
เดี๋ยวจบเพลงนี้ต่อรักข้ามคลองให้ด้วย
ต่อเลย
เฮ้ย แหวกว่า
ไม่ได้มาคนเดียว
มากับใคร
มากับโจบีบีแบนด์
เฮ้ย เมาแล้วด้วย น้องฝั่งขนูน บ้านพี่ฝั่งคณี หัวสะพาน
โอ้ ขึ้นมาอย่างเท่เลย
กันทุกที ลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน ถึงน้องอยู่ฝั่งขนูน ไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมั่นผูกพันรักกันด้วยใจ อ้าว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เออ เอวดีเว้ย
ชนพี่ชนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง ข้ามคลองข้ามคลองดีกว่าข้ามไกลน้ำปากราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจในความหวังดีบ้านน้อง
ฝั่งขนูนบ้านพี่ฝั่งคนี้
แล้วว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที เออลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
เน้นเต้นไม่เน้นร้อง
จัดไป
เมาแล้ว ยกเลย
เต้นตามแดนเซอร์ดิ บ้านน้องฝั่งขนมบ้านพี่ฝั่งกะนี้หัวสะพานตรงกันอาบเดี๋ยวเองเอาฝั่งนู้นพี่เอาฝั่งนี้ ข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนมไกลโพ้นเฮ้ยบัตเทิลพี่จะว่ายน้ำไปมอมหัวใจทุกคืนวัน
โอเคเลย
ขอให้รักกัน
อย่ายอมฝั่งนู้นนะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ยอมได้ไงล่ะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย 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 เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้ท็อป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  โอ้ย
แป๊บนึงพี่ เฮ้ย ใครมาร้องแทนกูทีกูไปห้องน้ำแป๊บนึงเฮียไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรโหนกๆทิ่มข้างหลังผม
ไอ้ใครตามผมวะเนี่ย
แม่ห้างเดี๋ยวจัดให้ เอวมา ชนพี่ชนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างข้ามคลองน้ำมันปากราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องฝั่งขนูนบ้านพี่ฝั่งคนี้แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน
ขอแม่ห้างขึ้นมา จัดให้จัดให้
พี่ๆด้านหลังไม่ออกแรงไม่กินแรงกันนะครับลุกขึ้นมาโยกย้ายเป็นเพื่อนกันหน่อยแล้วไปให้สุดครับค่ำคืนนี้เด้อ
ปลื้มใจจังเจอแม่ห้างดำเต็มตาหล่อนนั้นอายุอะไรเกิดสาวสองหน้าตาหน้าตาเท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของ เดิมก็ปล่อยให้น้องไปได้ไงกัน แต่เป็นรักเป็นไก่ฝั่งไหนก็ได้โอ้บานเปิดไฟก็ได้ละละดาไฟดาพัดโพมันไรดีแม่ห้างมหาเศรษฐีที่ก่อนสาวสาวเราเรียนต่อ แม่ห้างจะเช่า เรื่องก่อนสาวเรียนต่อ โอ้ยน้อไอ้คนต่อจอตังเหลือสักไปหางคนงามกับแม่เอ๋ยเคยมีแฟนว่าจามันธรรมดาเหลือเกินแล้วนั่นนั่นเอ๋ยเคยแฝวเคยปอนก็พอว่าขึ้นตาช้างทางไอ้อับใจไว้ก็บอกว่าที่น้องเอ๋ยให้วังเธอแม่ห้ามคนใจ สบายใจแล้วไม่ได้ไกลได้พบได้คุยเว้าสวยๆไม่ชอบประตูก็หุ่นเลยน้องตกเย็นถึงเป็นไม่หาแต่พอได้ห่างคือกาทอต้องการจะคบอาบอไปเลยดีดอก็เลยนิยม นิยมนิยมมาพี่แสนนิยม อยากแลจะรุ่นยากหรอกถ้าจอเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างมาเขาตากลมมีหนึ่งในล้านแต่ละแก้วตาถึงไม่ลาที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย ความเบยโอวาสาวแม่ห้างอนามิดาปีนี้อีนี่เดือสมประการด้านปีก็สิ่งที่ดีต้องการพ่อเคยดึงช้าจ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 ้าดึงจ้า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 โดนไงมาไล่คนแล้วก็ตามต่างมันก็บางกับช้างมันก็ห่างก็จังก็ทอได้ดอกเบียงหัวชีวิตกับแม่ห้างซะแล้ว เย้ อยากลองอยากตอบ เอ๊ะอยากแลยังรู้อยากลองอยากตอบให้กูสร้างสมแม่ห้างมันสาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านแต่ละแก้วตาถึงไม่รักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาได้เลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย ขอบเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างแล้วก็ดำพี่ดำอีนี่อีนี่เดือสมประการนั่นเป็นก็สิ่งที่ดีต้องการพ่อเคยตึงจ้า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 ตึงจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าโดนไงมาไล่คนแล้วก็ตามต่างมันก็บางตั้งสร้างมันก็ห่างก็จังกันทอได้น้องพี่อยากว่างชีวิตกลับมาหาซะแล้ว
ขอบคุณพี่เบิร์ดจากไฟเตอร์ด้วยนะฮะ มาร่วมตีจอวันนี้
อยากเจาะบ้างจังเลยเนี่ย ไม่ทัน ส่งมอบความสนุกต่อเนื่องแล้วกันครับผม
สามชายาวไปช่วงนี้ อยู่กับใครอยู่กับใคร เฮ้ย
จัดกันให้ในจังหวะสามช่าย้อนยุคช่วงนี้ครับ เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำร้ายรักเราเสียจนแหลกลา โอ้ความรักจะสุขแสนหวานต้องกับเราราเพราะมีมารประจนหมดปัญญาเมื่อว่าผมจนออกจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจ มาสู่ขอนักเงินพอมีทำงานทางปีระวังมีคู่เจอ แต่อกเอ้ยรักกับช้ำต้มหวังไว้ไม่ตกผมมีเงินไม่พอพอตายใจหลายขายทั้งหลายหมื่นนะแม่ยายยิ้มยืนแล้วผมเดินลายช้ำว่าเอาสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มละเลื่อนผมก็ลงคอ คุณพ่อรับผมแย่ คุณแม่รับผมจน สิบหมื่นผมเหลือชนไม่ก่อนที่ล้นให้กูกายรู้กินจะกลับลาแล้วขอจะลาจรไม่ขออ้อนวอนวอนทางปี หากเป็นเคยก็ขายผมกินต้องดับแต่ดินเพราะจริงถึงได้ หมดคนขายไม่ยยังอยู่ถ้าจะให้หน้าดูต้องมีแท้พอตา ยกย้ายใส่ไว้จ้า ชบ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  ไปสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแล้วแม่ยิ้มละเลื่อนผมก็ลงคอ คุณบอกรับผมแย่ว้ายคุณแม่รับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ก่อนนี่ลดให้กูกายลูกกินจากลาแล้วขอจะลาจอนไม่ขออ้อนวอนวอนทางปี หากเป็นเคยก็ขายผมกินต้องรับแต่ดินเพราะตกยิงดึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่ถ้าจะให้หน้าดูต้องไม่แท้พอตา ขอบคุณน้ำยาเร่งเสียงด้วยแล้วกันฮะ สนุกกันต่อเนื่องครับผมช่วงนี้ ชวนน้องแต่งงาน ทำไมน้องไม่ แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร จะลองโสดความสาวให้หนาวใจคอยคอยใครเล่าหนา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ เมื่อละกระด้างเคยท่าขอบคุณครับผม ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาในวัยชราหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองหา ผ่าน นี่เอาแต่ไปโยมพบาลไม่สงสารก็ขึ้นสวรรค์เลยน้องไป ทำไมน้องไม่แต่งงานเถอะ หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ มาเถอะน้องมาแต่งงานกัน เชิญ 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 เยี่ยมใหญ่ แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวจะไปยมบาล ไม่สงสารขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ มาเถอะน้องมาแต่งงานกัน เหงื่อออกดีจริงๆ เลย ด้านล่างอิจฉาผมไหมล่ะครับผม ส่งมอบความสนุกต่อเนื่อง ซิงเกิลใหม่ครับ ช่วงนี้มา สวยขยี้ใจสาวแม่ฮ้างนางไม้ ลูก ส่งกระใสเกินเกินปะ สวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิดแม่เจ้า ไม่รู้เต็มก็บ่ได้ผิดกับผู้ใดใด ส่งต่อพี่ทศ สวดส่งเอาเอว เฮ้ย อลังการชา สนองวาสนาของไอ้เนี่ยนะ